แม่น้องไฟเสียว
เขียดอีโมลงจ้ะ
กบลง น้ำ เขียดเปื่อยแล้วติแม่น้องไฟ
เปื่อยแล้วต้มตะโดนพุ่นล่ะ
อ๋อ ไฟก็แห้งแล้วเนาะ
ผักติ้วลงจ้ะ
ผักติ้วลง จักหน่อยก็ซีม โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้ม
นี่ สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ พี่น้องเมนูจ้ะ ว่าสิต้มส้มเขียดอีโมจ้ะ ต้มส้มเขียดอีโมใส่ผักติ้ว แล้วก็ต้มบักหอยตำบักหุ่งจ้ะนี่ แม่น้องไผ่กำลังเตรียมเครื่อง ให้แม่น้องไอไปเก็บผักติ้วอยู่พูนต้นห้องประตู
เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งแม่น้องไอ้ก่อนเด้อ
ผักติ้วมันคือเป็นดอกเลยฮะ
จากมันเป็นดอก
โป่งออกมาเป็นดอกเลยเนาะปีนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่น้องไอ้เก็บผักติ้วก่อนเด้อว่าใดว่าให้แม่น้องไผ่เตรียมเคียงทางนี้ท่า
เตรียมเครื่องไว้ก่อนจ้ะ
แม่น้องไอ้เก็บผักติ้วเด้อพี่น้อง
กำลังเก็บผักติ้ว สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
ผักติ้วมันต้นใหญ่
เก็บผักติ้วไปต้มใส่เขียดอีโมพี่น้อง
อยู่สูงมันต้องได้ขึ้นเนาะ
มันกำลังเป็นดอก
เอาไม้สาวมากองเอาบ่
เอาไม่สาวมากก็ดี กอง หน่อยนี่เป็นไรเติบเลยได้ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าพ่อไป โอ้ เครื่องคุแล้วแม่น้องไอ้ได้ เหยียบพ่อไปพุ่นละนี่ ทึ่งดอกทึ่งยอด
ต้องหนึ่งต้องหาสองหาก็พอแล้วพี่น้อง นี่เครื่องขู่แล้วพ่อต้มดีเนาะดอก
ทั้งนี้ก็ชมแล้วล่ะ ไป กินต้มเขียดอีโมน้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้น้ำดอกไม้เด้นี่ มีตู้ดีคัก ดีใจคักว่าสิว่าผูกน้ำดอกไม้เป็นหน่วย นี่จ้ะหวานคักเด้ยามมันสุก ย้ายเตามาห่มจ้ะ เตา ย้ายได้สำบายเบาๆโอ้ยอยากก็ไปดังใสก็ไปดังน้ำห่มน้ำเงาได้จ้ะ ขอบคุณแม่แหม่มเด้อที่ให้เคียงขั้ว ให้อิสานบ้านดงน้อยมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ แม่น้องไผ่เตรียม ผักติ้วเตรียม นี่ละเคียงสิต้มใส่เจ้าเชียเทศ ตะไคร้หัวข่าอ่อน กบกับคั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะเขียดอีโมพร้อมไปหามาได้นั่นละ พอได้อยู่ได้กิน แม่น้องไผ่ดังไฟแท่นแม่ตู่เด้อจ้ะ
มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
เพราะว่าอัน
สิติดบ่ติด บ่ติดก็สิหอบเฟียงแถวนี้ล่ะมาใส่
ติ ดมันแห้งอยู่มันติดง่ายพอดอกดังไฟยามแล้ง
เฟี ยงบ่อึด
ยามแห้งยามแล้ง ดังง่ายหมู่พญรุ่นไปอัน
เดี๋ยวไปหาปืนหน่อยมาปล่อยกัน
ท่านได้กลับขึ้นมาอยู่จ้ะไปเบิ่งสา อยู่อัน
สิขึ้นมาทันบ่บุเฮ็ด
ที่ไปอันโจมปลานั่นล่ะ
แนวกินค่ะ
พากันไปซองเบิ่ง
เฮ็ดกับข้าว
ได้เห็ดแน่กินถ่าจ้ะ สาวกาแฟหน่อยวนหาพอ
พอไปหาปลา หาสา
พอไปหาสาว่าพอไปใส่ก็สิงงอยู่ล่ะนั่งดีๆเดี๋ยวพอก็มา นั่งอยู่หั่นละ เดี๋ยวพอก็มาเดี๋ยวพอก็มา นั่งดีๆอย่าดื้อพอสิซื้อขนมมาฝาก นอนอูผลได้ไปน้องนี่ นอนคือเด็กหน่อยนั่นล่ะ แม่น้องไฟดังไฟติดแล้วสิข้างหม้อแล้วเด้อบัดนี้
ติดอยู่เด้อแม่น้องไผ่ดังก็ได้
ลงมือแล้ว ยังปรุงเคียงแตงมาเตรียมไว้แล้ว
แต่ว่าดำหมด
ไปล้างมือออกก่อนก็ได้ แม่น้องไฟกับแม่น้องไอกำลังเริ่มเตรียมเชียง แม่น้องไอกับฟานบักฮุงแม่น้องไฟกับสิจี้บักพริก เตรียมเคียงปรุงเคียงแตงไว้เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนจังสิเอาอันเคียงปรุงลงเด้อจ้ะ แม่น้องไฟสิเอาอัน
เกลือลงจ้ะ
เกลือลงแล้ว
มี มะเขือเทศตะไคร้ข่า รากผักชีจ้ะนี่ลงไปเลย
เคียงหอมลงแล้ว
อีกสักครู่ ให้เครื่องมันออกหอมๆก็จ้ะ
ให้น้ำ
จังสิเอากบอันเขียดอีโมลงเฮาได้หลายคักเด้เนาะ
หลายตัวเป็นตะมัน
เนี่ยเป็นตะมันค่ะ ไปอีกบ่เฮา เป็นตะมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
น้ำฟดรวงสมุนไพรออกแล้วเด้อบัดนี้ แม่น้องไฟเสียว
เขียดอีโมลงจ้ะ
บกลง น้ำ ต้มอีกจัก โดนเติบแล้วเนาะ
โดนเติบจ้ะ
เละ
เปื่อยๆพุ่นละ
เปื่อยๆซะก่อน จังสิเอาผักติ้วลงได้เนาะ
ละลายในปากพุ่นนะพี่น้อง พริกปิ้งบีลงจ้ะ บ่ตำก็ได้ ไปโทรมาสิพี่น้อง ผู้ใดโทรมาเนาะ
เอา แม่น้องไฟปรุงซะก่อนเด้อพี่น้อง
ชูรสจ้ะ
ถ่ายอยู่หั่นละ
น้ำปลา กาไปเลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าอย่ากาเกิน ปลาแดกจักน้อยจ้ะ ซิมถ้ามันจางมันเค็มเราก็จังเติมอีก ผักติ้วลงเลยบัด
เขียดเปื่อยแล้วติแม่น้องไฟ
เปื่อยแล้วต้มตะโดนพุ่นล่ะ
โอ้ ไฟก็แห้งแล้วเนาะ
ผักติ้วลงจ้ะ
ผักติ้วลง จักน้อยก็ซีม เดี๋ยว ให้ผักติ้วออกจักหน่อยกันเด้อแม่น้องไผจังสิซิมให้พี่น้องเบิ่งว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
บ่แซ่บเฮาก็เติมจ้ะ
เติม
<laughs> คันแซ่บแล้วเฮาก็พอ
ฟดลวงๆแล้วบัดนี้โอ้ยหอมผักติ้วเนาะ
ขอซิมกันเด้อจ้ะ
ผักติ้วกับดอกผักติ้ว
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็เติมอีก <laughs> โอ้ น้ำปลาอีกจักหน่อยก็พอแล้วจ้ะ
เอ้
โอ้แซ่บแล้ว
แม่น้องไผว่าขาดน้ำปลา
เนาะ
เอ้ยฟดลวงๆ
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บ
มาเด้อต้มเขียดอีโม่จ้ะใส่ผักติ้ว เทิงยอดเทิงดอกหอมห่วยๆ
แม่น้องไฟสิปรุงได้บัดนี้ โอ้ยปรุงก่อน
ปรุงก่อนพี่น้อง
ต้มบักหอยต่อเด้อพี่น้อง
แม่น้องไอ้สิเอาโอ้เอาบ่หอยลง
ต้มหอย
ต้มบักหอยกินกับตำบักหุ่ง
ต้ม บ่ห อยขมบ่หอยจูบเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ต้มผักหอยกินกับตำบักหุ่งก่อนบัดนี้ วัยรุ่นมาพอดีต้มกบสุกแล้วต้มเขียดอีโม่ ไปเบิ่งสาเป็นไดล่ะ
ไอ้พานไปจุดหญ้า
พ่อสาไป
สวัสดีครับ
น้ำมันลงแน่ไป
ก็ลงหลายเติบไปเด้เพราะว่ามันนั่น ก็สิไปจมอีกก็เยอะละไปจักรอบสองรอบก่อน
อ๋อจังสิได้พ่อสาวันเถาะ
แม่นเพราะว่ามันยังหกอยู่
เอาละแม่มันสินกับป้าปุ้ยเด้
เดี๋ยวออกมาแล้วพานไปจูดป่ามันหก
เด้ พอดีละต้มเขียดอีโม่ต้มกบใส่ผักติ้วสุกแน่แล้ว
มันนั่นโพด โหต้มกบติ
โอ้สุกแน่เพิ่นเอาสุกแล้วว่าสิ
ห่วย
พี่น้อง
เว้ยมาสุกแนวก็มากินน้ำเดือดแนวนี่สุกแนวนี่ไหม
พี่น้องไอ้สุกแล้ว
ไป
แม่น้องไอ้ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ พี่น้อง เฮิม
เอา ตัวนี้คือต้องเฮ็ดใบเนี่ยมันหล่นที่ใกล้ถึงเจีย
ไก่น้อยเคีย
โอ้ย
ต้นบักกะโทบก หอมห่วยๆแล้ว แบบข้าวแล้ว
แซ่บแล้ว แซ่บแซ่บ
เจ็บ ผมมีต้มเขียด
ตำบักหุ่งหอมห่วยๆมาเด้อพี่น้องแฟนคลับตุหมองตุบอนละ ต้ม เจียดอีโมกับกบใส่ผักติ้ว ต้มเขียดหอมห่วยๆ
เปื่อยคักเด้
ใส่ผักติ้ว โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้ม
นี่
เด็ดใส่ผักติ้ว อาหารคาบนี่เด้อบัดนี้มีต้มบักหอย ต้มเขียดอีโม่ต้มกบใส่ผักติ้วแล้วก็อันตำบักหุ่ง กับผักกระเฉดบ้านเฮานี่แหละมาเด้อจ้ะแฟนคลับสมองสุบอนล่ะมื้อนี้ มากินข้าว
ตำหู
มาเด้อจ้ะ มากินต้ม
เขียดอีโม่
เขียดอีโม่
คือว่าเขียดน้อยก็บ่แม่นนี่เตี้ย
เขียดอีโม่
ใจโม
แต่ว่าเขียดอีน้อยเราก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้เนาะ
แม่วัน
ไปสอน
ปูนี่แซ่บ
สินกับบ่าวปุ๋ยติดธุระด่วน <laughs> ก็เลยบ่ได้มากินเด้อ
บ่สิมานำกันเลยบ่ได้มาซ้ำติดธุระ ว่าหมูสิแซ่บเนาะ นี่ไง
หอยอ่ะ
แอบว่าสิพาไปงมอยู่
แซ่บคักดอก
ถึงมุมใส่
คุณแล้ว
เขื่อนลำปาว
ศิลปะ
เพื่อรับเปล่าคุณแล้วพี่น้อง
ว่าสิไปยามป้าเลี้ยงทางเขื่อนลำปาว มาเด้อป้า มากินต้มส้มเขียดอีโม่
ป้าดพี่น้องเบิ่ง ขาวจานผ่านเลย
กับกุ๊กคาโตอยู่บ้านไกลกันบ่กันมันคนละบ้านเฮียนเดียวกัน
อ้าว เรื่องเดียวกัน
เฮียนเดียวกันป้ากุกมาเด้อป้ากุกกุกคาโตจ้ะ พอน้องไผ่กลับมาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง
พ่อน้องไผ่ว่าสิพาไปยามอยู่ งมบักหอย
ขั้นไปบ่นอนขึ้นพ่อไปอยู่เดียว
ว่าหยังแล้ว คันเราได้ไป
แล้วแต่ผู้พาไป
คันเราได้ไป
ตัวนอนขึ้นกับพอหนุ่มไผนอนอยู่นำสันเชียนหรือสันเด้เพิ่นนี่
เราบ่ได้ยาม มันใจเราก็นอน
สายตรงเด้
เราเคยลุย
แต่ก่อนแม่น้องไผ่ก็เคยไปนอนอยู่สันเขื่อนนั่นล่ะ
สันเชียนก็ใกล้อยู่ดอกว่า
ลุงว่าอ้าวเฮียนอยู่ใกล้ๆนี่ก็บ่ไปส่งลูกกับเมียก่อนเนาะว่าซั่นลุงว่า
นอนสันเจียนข่อยนอนบ่หลับดอกเพิ่นรุ่นเด้อเดี๋ยวเห็นน้ำเพิ่นก็ย้านเนาะ
น้ำบ่ไหลดอก มันบ่ได้อยู่ทางน้ำหลายๆ
แม่น้องไผ่ พอน้องไผ่พาไปผจญภัยเรื่อย หาปูหาปลา
นอนสันเชียนใครอยู่ดีไม่ตัว
ว่าสิไปยามป้าซั่นเด้ กลับมาบ้าน
มันใหญ่มันกว้างอยู่ติพ่อใหญ่ดุล
โอ้จักร้อยจักละพันไรบู
ทางบ้านป้า
สันมันแหมสันเชียนแหม
แน่เนาะ
ตะกวางรถแล่นได้นี่ล่ะประตู
รถแล่นสวนกันได้บ่เนาะ
รถแล่นสวนกันได้
สูงฮะ เว้าอยู่นี่แม่ตู้ถามหมู่บ่ทันได้ไปนำหมู่จักเที่ย ก็เลยบ่ฮู้
ไปก็พอหนองไผ่เคยไปนอนอยู่ในป่าดงดิบนั่นตัว ไปตกปลา
ใส่บ้านป่าของเจ้าไปอ่ะ
ไปนอนในป่าอยู่ขอนแก่น ไปตกปลาอยู่นี่ เคียน
สมัยแต่กี้บ้านหมู่ป้าเพิ่นอยู่ในเกาะ อัน เขื่อนลำปาวแหม
ว่ามันเป็น
ไปจั่งซี้ก็ลงไป
ข้ามเดือนตกป่า
บัดนี้เพิ่นน้ำท่วมก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ฝั่งหมด
ปลาก็สิสนุกเนาะ แต่ว่าปลาสวายเขาเจ้าบ่แพงในทางคน มันสิโลละเท่าใดโล20ถึง30บาท
ถ้าได้ไปสิ
ถึง3โล100หึ
สั่งเอาอยู่
สวายใหญ่ไหม นี่ตัวใหญ่ๆมาเจ็ดตากแดดก็แซ่บอยู่เด้มาถ้าทอด
ปลาจุ่ม
เฮ็ดปลาจุ่มก็แซ่บ หมอมาบ่รึจั่งใด
สงสัยอยู่
ย้านแม่นหมอมาอยู่ แม่น้องไผขอรับโทรศัพท์ก่อน
มีธุระพี่น้อง
จะได้ก็ขอบคุณแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจคลิปนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อม ทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้า